Toyota Yaris ผ่อนเพียง สี่พัน บาทตลอดสัญญาเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับต่ายค่ะ วันนี้ต่ายจะพามาดู Toyota Yaris ปี สองพันสิบห้า สีแดง หนึ่งจุดสอง อี ผ่อนเพียง สี่พัน บาทตลอดสัญญาค่ะ จุดเด่นของรถเต็นท์เรามีการตรวจสภาพรถมากกว่า สามร้อยสี่สิบ จุด การันตีจาก Goo Inspection รับประกันชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแน่นอนค่ะ ภายนอกสีแดงไม่มีริ้วรอย ทรงสปอร์ต พร้อมแม็กอัลลอย ภายในสวย แอร์เย็นฉ่ำ แถมจอทัชสกรีนจากศูนย์ด้วยนะคะ คันนี้เป็นแฮชแบ็กห้าประตูค่ะ ด้านหลังพับเบาะได้ใส่ของได้เยอะมากเลยค่ะ นอกจากจะมีการตรวจสภาพรถแล้วทางเต็นท์ยังมีโปรรับประกันเครื่องเกียร์ สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลให้กับทุกคันเลยนะคะ
Wow.
สำหรับใครที่สนใจทักมาทางเพจ NR Supercars ได้เลยนะคะ พร้อมบริการให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โปรหนักสำหรับเดือนนี้เท่านั้นนะคะ